สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาคณิตศาสตร์เราจะมาเริ่มต้นในเรื่องของจำนวนนับไม่เกิน100,000นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจำนวนนับไม่เกิน100,000เนี่ยเราต้องมาเรียนเรื่องของอะไรบ้าง เรื่องที่ 1 เราจะมาทบทวนการอ่านและการเขียนตัวเลข และการเขียนตัวหนังสือเพื่อแสดงจำนวนกันนะคะ อย่างเช่น ในช่องสี่เหลี่ยมสีเขียวนี้ครูให้จำนวน 1,000 เราก็ต้องบอกได้ว่า 1,000 ในช่องสี่เหลี่ยมสีเขียวนี้เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขไทย เราจะเขียนได้ยังไง ต่อไปถ้าเราจะเขียนเป็นตัวหนังสือเราจะเขียนได้ยังไง ทีนี้มาดูตัวอย่าง ถ้าครูมีขวดแก้วจำนวน 4 ใบ 1 ใบจะบรรจุลูกอมเรียกเป็นลูกอมแล้วกัน ขวดแก้วจำนวน 4 ใบแรกนี้บรรจุลูกอมอยู่ ขวดละ 1,000 เม็ด เรามีอยู่ 4 ขวดก็แสดงว่าเรามีทั้งหมด 4,000 เม็ดใช่ไหมคะ ต่อไปยังไม่หมด เรามีขวดแก้วขนาดที่ 2 ขนาดเล็กลงมา ขวดแก้วขนาดที่ 2 นี้บรรจุขวดละ 100 เม็ด เรามีอยู่ 3 ขวด รวมทั้งหมดก็เป็น 300 เม็ด ต่อไปมีขวดแก้วที่บรรจุลูกอมอยู่ 10 เม็ดอีก 2 ขวด รวมทั้งหมดก็จะเป็น 20 เม็ด แล้วก็ยังมีลูกอมมา 1 เม็ดเดี่ยวๆอีก จากนั้นเราก็ต้องเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันก็จะได้เป็น 4,321 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ที่เราใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกใช่ไหมคะ เขียนแทนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็น 4 3 2 1 แบบนี้ ต่อไปจากตัวเลขฮินดูอาราบิกเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวเลขไทยให้เป็นด้วย เขียนเป็นตัวเลขไทยได้เป็นยังไง เขียนแทนตัวเลขไทยได้แบบนี้ ต่อไปเขียนเป็นฮินดูอาราบิกเป็นตัวเลขไทยแล้วก็ต้องเขียนเป็นตัวหนังสือหรือเขียนเป็นคำที่เราอ่านนั่นเองก็คือ 4,321 นั่นเอง มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไป 10,000 10,000 เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวเลขไทยให้เป็นด้วย แล้วก็อ่านเป็นตัวหนังสือให้เป็นด้วยก็คือ 10,000 ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ครูมี วงกลมสีชมพู วงกลมละ 10,000 รวม2วงก็เป็น 20,000 ต่อไปวงกลมสีส้ม วงละ 1,000 รวมกัน3วงก็เป็น 3,000 ต่อไปวงกลมสีเขียว วงกลมละ10 รวมกันก็เป็น 40 สีเขียวเข้ม วงละ1 มีทั้งหมด5วงก็เป็น 5 เอาทั้งหมดมารวมกัน ก็จะกลายเป็น 23,045 หนูจะสังเกตเห็นไหมว่า เรามีหลักหมื่น มีหลักพัน หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย หลักร้อยของเราหายไป เราก็จะใส่หลักร้อยเป็นเลข0นั่นเอง ก่อนที่เราจะเขียนตัวเลขให้ถูก เราจะต้องนับจำนวนให้ถูกก่อนนะคะนักเรียน เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็นแบบนี้ 23,045 เปลี่ยนเป็นตัวเลขไทยแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือ ต่อไปนะคะเรื่องที่หนูจะต้องเรียนรู้ในเรื่องที่2ก็คือหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานในตอนป.2 เลยเราเรียนไปหมดแล้ว หลักและค่าของเลขโดดคืออะไร เวลาที่เราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน ไม่ว่าจะเป็นหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน เราจะใช้สัญลักษณ์ที่เราเรียกว่าเลขโดด เลขโดดคืออะไร เลขโดดก็คือตัวเลขที่เรารู้จัก ที่มีทั้งหมด10ตัวก็คือ0ไปถึง9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยเขาเรียกว่าเลขโดด ทีนี้เลขโดดแต่ละตัวเนี่ยจะมีค่ามากหรือน้อยจะขึ้นอยู่กับว่าเลขโดดตัวนั้นเนี่ยมันอยู่ในหลักอะไร อย่างเช่น เลข1ถ้าอยู่ในหลัก10ก็จะมีค่า10ใช่ไหมคะ แต่เลข1ถ้าอยู่ในหลักพันก็จะมีค่า 1,000 แสดงว่าเลข1 2ตัวเนี้ยมันจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับหลักที่มันอยู่นั่นเอง ทีนี้เรามาดูค่าประจำหลักที่เราต้องรู้ในป.3 ก็คือหลัก หน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น แล้วก็หลักแสนป.3 เราจะเรียนถึงแค่หลักแสนนะคะ นักเรียนจะเห็นแล้วว่าในแต่ละหลักเราจะมีค่าประจำหลักไม่เท่ากันนั่นเอง มาดูตัวอย่างกัน จำนวน 278 ครูขีดเส้นใต้ที่ตรงเลข 8 ครูขีดเส้นใต้ที่ตรงเลข 8 8 อยู่หลังสุดเลย 8 อยู่ในหลักหน่วย ค่าประจำหลักของหลักหน่วยก็คือ 1 แสดงว่า 8 ก็จะมีค่าทั้งหมด 8 นั่นเอง หนูสังเกตดูก่อน ตรงนี้ครูจะมี 2 อัน คือค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าครูถามหนูว่า 8 อยู่ในหลักอะไร หนูต้องตอบว่าหลักหน่วย ค่าประจำหลักของ 8 คืออะไร ก็ต้องบอกว่า 8 มีค่าประจำหลักคือ 1 ค่าของเลขโดดคืออะไร ค่าของเลขโดดก็คือ 8 ต่อไป ดูตัวอย่างต่อไป 30,678 ครูขีดเส้นใต้ที่เลข 3 3 อยู่ในหลักอะไรเอ่ย 3 อยู่ในหลักหมื่น ค่าประจำหลักของเลข 3 ก็คือ 10,000 เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้ก็จะมีค่าของเลขโดดอยู่ที่ 30,000 นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไป 24,673 ครูขีดเส้นใต้ที่เลข 4 4 อยู่ในหลักพัน ค่าประจำหลักของ 4 ก็คือ 1,000 ค่าของเลขโดด 4 ตัวนี้ก็จะมีค่าอยู่ที่ 4,000 ต่อไป 41,091 สังเกตเวลาครูอ่าน 41,091 ข้อ 4 นะคะ หลักร้อยเป็นเลข 0 เราก็จะไม่อ่าน เราก็จะข้ามไปเลยเป็น 41,091 เลข 9 ที่ครูขีดเส้นใต้อยู่ในหลัก 10 ค่าประจำหลักคือ 10 ค่าของเลขโดดคือ 90 นั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้าย 2,590 ครูขีดเส้นใต้ที่เลข 5 5 อยู่ในหลักร้อย ค่าประจำหลักของเลข 5 ก็คือ 100 ส่วนค่าของเลข 5 ค่าของเลขโดดเลยทั้งหมดเลยก็มีค่า 500 นั่นเอง สังเกตดีๆนะคะว่าคำถามสมมุติครูออกข้อสอบมา ครูถามหาค่าประจำหลักหรือว่าค่าของเลขโดด ถ้าถามหาค่าประจำหลักหนูก็ต้องตอบแบบนี้ ถ้าครูถามหาค่าของเลขโดดหนูก็ต้องตอบค่าทั้งหมดของมันก็คือช่องสุดท้ายนั่นเอง ดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ต่อไปเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะ 34,215 เลข 5 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าทั้งหมด 5 แต่ถ้าครูถามว่า 5 เนี่ย มีค่าประจำหลักเท่าไหร่ หนูก็ต้องตอบว่า 5 มีค่าประจำหลักก็คือ 1 ใช่ไหมคะ ต่อไปเลข 1 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 10 เพราะเป็นเลข 1 ถ้าครูถามว่า 10 เนี่ย มีค่าประจำหลักเท่าไหร่ หนูก็ต้องตอบว่า 10 ต่อไป 2 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 200 ถามว่า 2 มีค่าประจำหลักเท่าไหร่ เราก็ต้องตอบว่า 2 มีค่าประจำหลัก 100 ต่อไป 4 4 อยู่ในหลักพัน มีค่าทั้งหมด 4,000 แต่ว่า 4 เนี่ยจะมีค่าประจำหลักอยู่ที่ 1,000 ใช่ไหมคะ แยกให้ออกนะคะว่าอันไหนคือค่าของเลขโดดทั้งหมด อันไหนคือค่าประจำหลัก ต่อไปสุดท้าย 3 อยู่ในหลักหมื่น มีค่า 30,000 30,000 นี้ก็จะมีค่าประจำหลักอยู่ที่ 10,000 นั่นเอง จะเห็นว่าเรื่องจำนวนนับไม่เกิน 100,000 หนูเคยเรียนไปแล้วตอนป.2 ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็จะเพิ่มค่าของตัวเลขที่เราเรียนจากป.2 มาเรียนในป.3 เนี่ย เราก็แค่เพิ่มตัวเลขเพิ่มจำนวนขึ้นมาให้มันดูเยอะขึ้น แต่ว่าเนื้อหาก็อยู่ในเรื่องเดิมๆที่เราเคยเรียนไปแล้วนั่นเอง เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทำ อย่าลืมส่งการบ้านกันด้วยนะคะเด็กๆ